แก๊สเหมือนกันครับ โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว
โดนแล้ว
ครับอินเซนต์นะครับภารกิจก็เพื่อทำลายยุทโธปกรณ์ของฝ่ายข้าศึกและฝ่ายเรากรณีเรา เสียทัพหรือว่าต้องหนีจาก การติดตามของข้าศึก แล้วก็ทำลายยุทโธปกรณ์ของเราเสียไม่ให้ข้าศึกใช้นะครับคือตัวนี้ไม่ใช่เผาใช่ไหม
โอเค ครับผม
โอเคพร้อมนะครับ
ครับเริ่ม
เราจะมาทำลาย นะครับกระสุนที่มันเสื่อมสภาพนะครับไม่ว่าจะเป็นพวก ลูกเครื่องยิงลูกระเบิดนะครับ เมื่อเรามาถึงนะครับ พื้นที่สถานที่ทำลายนะครับเราก็ จะเข้าเคลียร์พื้นที่ก่อนนะครับเคลียร์พื้นที่ สนาม
ปักเขต
นะครับ หลังจากนั้นเราก็ปักเขตนะครับแนวว่า พื้นที่ไม่ปลอดภัยเนี่ยแนวไหนบ้างนะครับเราก็ปักธงแดงไว้ เพื่อเป็นสัญลักษณ์นะครับเผื่อบุคคลภายนอกเข้ามาเขาจะได้รู้ว่า ที่เราปักธงแดงเนี่ยคือ พื้นที่อันตรายห้ามเข้านะครับ หลังจากนั้นเสร็จนะครับเราก็มา แบ่งประเภทนะครับแบ่งประเภทของที่จะทำลายเชื้อปะทุ นะครับที่เสื่อมสภาพ นะครับกลุ่มที่1นะครับกลุ่มที่2นะครับจะเป็นพวก ระเบิดขว้างนะครับระเบิดขว้างระเบิดมือนะครับ และลูกคอนะครับ กลุ่มที่2ครับกลุ่มที่3จะเป็นเครื่องยิงขนาด40มิลลิเมตรนะครับ หลังจากนั้นนะครับสุดท้ายก็จะเป็นเกี่ยวกับ สารไพโรเทคนิค นะครับซึ่งวันนี้เราจะแบ่งเป็น4กลุ่มนะครับ4กลุ่มสุดท้ายนะครับเราทำการเปิดหลุมด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ เปิดหลุมเพื่อจะใช้ในการทำลายในวันต่อไปนะครับ ก็ประมาณนี้ในวันนี้นะครับ ครับ
สวัสดีครับผู้ชมที่เคารพครับวันนี้พิสูจน์ทราบนะครับ มีภารกิจ นะครับ
อย่าลงนะเว้ยเนี่ย
ตรงนี้นะครับ
อย่าลงนะเว้ยอย่าลงนะเว้ย
ตรงนี้นะครับ มาดูพี่ๆเขาทำงานนะครับผม นะฮะแล้วก็มาเป็นกำลังใจให้พี่ๆเขาแล้วก็มาเรียนรู้จากพี่ๆเขา ครับ นี่ครับผู้ชมครับ ใกล้จะหมดแล้วครับนี่ครับซุพอดี
เท่าไหร่
ต่อไปเราจะเผา วัตถุ สายไฟ ด้วยระเบิด
ระเบิดเพลิงใช่ไหม
ระเบิดเพลิงพร้อม
ความมุ่งหมายมามีมาเพื่อใช้เผาใช่ไหม
ครับผม
โอเคพร้อมนะครับ
พร้อมเริ่ม มาดิ นี่แหละเขาเรียกระเบิดเพลิง นี่เหรอ
มันก็จะหักแบบนี้นะครับ แต่เมื่อกี้มันขาดนะครับ
ครับเดี๋ยวตามไป
แล้วก็สอดนะครับ มีรูสอดเพื่อเปิด มันจะไม่เป็นลูกระเบิดมานะครับ เราขอเพลิงแล้วก็ม้วน เมื่อกี้
ดึงจริงๆอะดึง
มันขาดก่อนนะครับ
ครับผม
อาจจะ ทำไม่ค่อย มือไม่ค่อยเสมอกันนะครับ เนี่ยต้องแบบนี้ มันจะม้วนไปเรื่อย ครับ แบบนี้นะครับ
โอเค
ก็ดึงออกมา
ครับผม
ครับเราขอเพลิงนะครับ คาดม่วงคาดสีม่วงนะครับ
มันจะเขียนว่า
ครับ
อินเซน
ครับ incense นะครับภารกิจก็เพื่อทำลายยุทโธปกรณ์ของฝ่ายข้าศึกและฝ่ายเรากรณีเรา เสียทัพหรือว่าต้องหนีจาก การติดตามของข้าศึก แล้วก็ทำลายยุทโธปกรณ์ของเราเสียไม่ให้ข้าศึกใช้นะครับคือตัวนี้
อ่ะโอเคครับดึงสลัก เดี๋ยวเรา
ครับผมก็จะดึงสลักแล้วก็วางลงตรงนี้เลยนะครับ
หันปลายไปทางคุณนะ
ปลายทางนี้นะ
ครับผม
นี่ครับยังไม่ดีดนะครับ
ปล่อย ครับ
นี่ครับ
เอาอย่าหนีดิครับ เราอย่าหนีเอาท้ายเอา เนี่ยเห็นว่าอุปกรณ์ใกล้เห็นไหมเมื่อกี้ใหม่เห็นไหม อุปกรณ์ใกล้ รอให้เขาใจเย็นไม่เป็นไรหรอกควรเขาพอ
แก๊สครับแก๊ส อันนี้แก๊สน้ำตาครับผู้ชมครับเป็นการทำลายไปด้วย
มาถึงเราไหมไปแล้ว
เราต้องอยู่เหนือลมนะครับ เพราะว่ามันจะแสบมาก ผมโดนมาแล้ว ทำกระเดื่องให้ตรงนะครับ แก๊สเหมือนกันครับ โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว
หมดแล้ว TNT
ครับ
12
เป็นการ ทำลายวัตถุระเบิดนะครับ แอมโมเนียมไนเตรต แบบแท่งนะครับ หรือน้ำหนัก ประมาณน้ำหนัก 30 ปอนด์
แต่อากาศชื้นๆอย่างนี้ไม่เท่าไหร่หรอก
นะครับ โดยใช้ดินระเบิด
10 9
TNT นะครับ จุดชนวนด้วยเชื้อปะทุชนวน
8 7 6
นะครับ
5 4 3
เขาดาวอยู่นะครับตอนนี้
2 1 1 2 3 4 5
ตอนนี้เลยเวลาที่คำนวณแล้วนะครับก็จะนับไปเรื่อยๆ
6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 20 21 22
รวมแล้วก็ 32 ปอนด์นะพี่นะรวมแล้วก็32 ปอนด์ทั้งระเบิดที่ทำลายด้วย
มีดินที่ย่าย12 ปอนด์
นะครับ
แอมโมเนียมไนเตรต30 ปอนด์
แอมโมเนียมครับสังเกต
สังเกตควันนะครับจะเป็นสี ขาวนะครับ สีขาวออกคลามๆนะครับ อย่างดังที่เพลงพระเวสสันดรเลยนะครับ ดังเหมือนเพลงเขามัดซีเลยครับ
ไม่มีแก้วกินไง
ฟ้าดังลั่นสวรรค์สันสถาน
กินเลยกินเลย
ครับนี่ครับคุณผู้ชมครับแอมโมเนียมไนเตรตแบบแท่งครับ30 ปอนด์บวก2นะครับก็ทำการระเบิดไปแล้วนะครับ สวยงามผู้มะคำครับผม